ครับอยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าในประเด็นที่หนึ่งครับ ผมอยากพบคุณพ่อคุณแม่ ของน้องเมย ผมด้วยตัวเองเลยอยากพบเพื่อจะได้พูดคุยให้เข้าใจ นะครับในการปฏิบัติของตำรวจประเด็นที่สองครับ คู่กรณีเป็นตำรวจใช่ไหมครับ ในขณะที่เกิดเหตุเราถอยหลังกลับไปก่อนครับ ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ย คู่กรณีเนี่ย ไม่อยู่ในสถานะตำรวจครับ ตามกฎหมายพรบปี65หมวด7ครับ การดำเนินการทางวินัยครับจะต้องดำเนินการกับผู้ที่อยู่ในสถานะของตำรวจครับแต่ถอยหลังกลับไปเนี่ยคู่กรณีเนี่ยอยู่ในบังคับบัญชาของ กองบัญชาการกองทัพไทย คือโรงเรียนเตรียมทหารที่ขึ้นกับสถาบันป้องกันประเทศนะครับดังนั้นขณะนั้น นำเรียนก่อนว่าไม่ได้เป็นตำรวจแต่ณปัจจุบันเป็นตำรวจ ก็ต้องดูสองอย่างครับอาญาก็คือถอยกลับไปที่เขาไม่ได้อยู่ในฐานะตำรวจว่ายังไงซึ่งผมขอไปดูก่อนนะครับขอไปดูก่อนและจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขา วินัยครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้จเรแห่งชาติเนี่ยนำไปประกอบการพิจารณา เพราะ วินัยกับอาญาก็เชื่อมกันได้ในข้อเท็จจริงบางส่วนแต่บางส่วนเราอาจจะเอามาพิจารณาได้ครับ เรื่องนี้เราขอไปดูก่อนครับเราขอไปดูก่อนเพราะขณะนี้คู่กรณีเป็นตำรวจและอยู่ในสารภาพของตำรวจ ตามหมวด7แห่งพรบตำรวจแห่งชาติปี65ก็ขอไปดูเรื่องวินัยในตอนนี้ต่อไปครับโอเควินัยก็คือเรื่องของการดำเนินการที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆนะครับเรื่องอาญาเนี่ยน่าจะไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เรื่องวินัยเนี่ย ผมให้เจรชาติเนี่ยไปพิจารณาดูว่าเราจะดำเนินการได้ตามระเบียบคำสั่งขั้นตอนอะไรอย่างไรซึ่งตรงเนี้ยผมก็จะคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขานะครับแล้วก็ดูว่า ข้อมูลที่เราจะต้องได้รับจาก หน่วยที่เป็นฝ่ายปกครองของคู่กรณีนี้ว่าอย่างไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งรายละเอียดแห่งพยานหลักฐานแห่งคดีเนี่ยว่าอย่างไงแล้วเราจะเอามาประกอบเรื่องว่าวินัยเนี่ยมันไปในวินัยแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้ผมยืนยันว่าเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดอีกที
ผบ.กำลังบอกว่าในส่วน
ไม่เกี่ยวกับ
หมายถึงว่าถ้าจะฟ้องก็สามารถดำเนินการได้
ตำรวจเรา ก็คงไปได้ครับไปได้ครับไปดูตรงนั้นผมคิดว่าแพ่งกับอาญาก็ต้องดูร่วมกันนะครับต้องไปดูเรื่องแพ่งอีกที โอเคนะครับ
อีกคดีที่งอกมาจากเรื่องนี้ อวัยวะที่หายที่ว่าทางญาติเขาไปแจ้งความที่สน.พญาไท
ครับ
เรียกออกหมายเรียกแพทย์ไปแล้วสองก็ยังไม่มาก็ไม่มีการออกหมายจับจนเวลาผ่านไป8 ปีจนคดีมันสิ้นสุดแล้วเนี่ยจะมีการกำชับไปอีก
เรื่องเดียวกันใช่ไหมครับนี่แหละครับเป็นประเด็นที่ได้ยินมาแล้วก็ไปรวมที่เจรแห่งชาติเพื่อเสนอความเห็นให้ผมดู